สวัสดีครับ คุณกำลังชม hackshoot Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ปุ่มแชร์ในการ broadcast เกมแบบสดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากเฟิร์มแวร์ 2.0 กดปุ่มแชร์แป๊บ โอเคครับ กดเข้ามาแล้วเลือกที่ broadcast gameplay นะครับ กดปุ๊บเข้าไป มันจะมีให้เลือกระหว่าง Twitch กับ Ustream นะครับ ผมเลือก Twitch แล้วกันเพราะว่าผมผูกบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครยังไม่สมัคร ID ก็ไปสมัครซะแล้วก็มาผูกกับ PS4 ครับ อันนี้ผมกดเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็จะมี choice ให้ติ๊ก 3 อันข้างบนครับ เอากล้อง PS4 ก็คือเอาหน้าเราไหม เอาหน้าเราเข้าไปในคลิปด้วยไหม เอาไมค์เสียงไมค์จากเราเข้าไปไหมเอาคอมเมนต์จากคนอื่นขึ้นมาแสดงผลหรือเปล่า โอเค ผมปรับตามนั้นนะครับ title ก็เป็น hackshoot Channel นะครับ Quality หรือคุณภาพก็นี่ครับ Low Medium High Best ผมเลือก HD แล้วกัน เสร็จปุ๊บมันถามว่าจะโพสไปที่ Facebook หรือเปล่า ผมไม่เอานะครับ เพราะว่าเป็นแค่การ test ผมกด start broadcasting เลยแล้วกัน จะไปโผล่ที่ Twitch ของผมนะครับ รอสักครู่ นี่ก็มาละ เห็นหน้าผมแล้วครับ ตอนนี้ cast แบบสดๆเลยนะครับ เริ่ม on air ละ ก็เดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมจะลองปรับแต่งดูนะครับ เพราะว่ามันมีให้ setting เพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวสำหรับคนที่ไม่ชอบไอ้กล่องเนี่ย ไอ้กล่องข้อความทำให้จอลองหดเข้าไปเนี่ย ผมมีวิธีแก้ครับ ก็เดี๋ยวกดไปที่แชร์อีกทีหนึ่งนะครับ กดไปที่ broadcast setting กด O เข้าไปนะฮะ แล้วก็อันแรกจะเป็น stop broadcasting นะครับ ไม่ต้องสนใจ view comment ไม่ต้องสนใจครับ เพราะว่ายังไม่มีใครคอมเมนต์แน่นอน ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย อันนี้เป็น display ก็คือ display เมื่อสักครู่นะครับ กล่องข้อความครับเอาออกไปปุ๊บ แล้วเรามาดูกันว่าหายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะเป็นหน้าผมใหญ่ ๆ เลยครับ ตอนนี้ไม่มีกล่องทางด้านนี้ละ ไม่มีละนะครับ ก็จะเป็นหน้าผมละ เห็นเสื้อกลับด้านปะวะ อ๋อ ไม่กลับด้านนะครับ infamous Second Son นะครับ ไม่กลับด้าน โอเค สามารถทำให้กลับด้านได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูครับ อันนี้รู้สึกว่าไซส์มันจะเป็นแบบ medium นะครับ มันสามารถปรับไปซ้ายไปขวาไปล่างอะไรอย่างนี้ได้ด้วย Advanced Setting ครับ เข้ามาอีกทีหนึ่ง กดไปที่ Camera Video Setting นะฮะ สังเกตที่จอเล็กๆขวามือเนี่ยครับ จะเห็นรูปผมด้วย นี่อยู่สดๆเหมือนเดิมครับ ไม่delay ทั้งสิ้น ผมจะปรับไปอยู่ซ้ายล่างนะครับ ซ้ายล่างก็ lower left นี่นะครับ ซ้ายล่างนะครับ แล้วก็มีขวาบน แล้วก็มี ขวาล่างมีแค่4มุมนะครับ ถ้า ที่ผมชอบผมคิดว่าผมอยากเอาไว้ ข้างล่างนี่แหละ <laughs> ขวาล่างนี่ก็โอเคนะ แล้วก็ อันไหนดีเอาเป็น small อันนี้ลอง large ดูก่อนอันนี้ผมใช้เป็น medium นะ large ก็จะใหญ่ขึ้นมา เดี๋ยวดูนะว่าใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวดูนิดนึงปึ๊บ โอ้โหเบลเลอร์เลยเชี่ย นะครับเราก็จะบังคับ ตัวได้ครับ แต่ว่าหน้าเราแม่งจะ ใหญ่มาก งั้นผมแก้นิดนึง โอเคครับปรับเป็น small ปรับเป็น small แล้วเรามาดูกันครับ นี่สลับข้างได้ปึ๊บ ปึ๊บนี่สลับข้างครับ ปรับเป็น small โอเคตอนนี้หดไปแล้วนะครับแล้วมาดูกัน หน้าผมก็เล็กลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควร เราก็เล่นเกมกันไปอะไรกันไปนะครับ การ broadcast ก็จะเห็น คนที่เขาดูคุณอยู่เขาก็เห็นแบบนี้เป๊ะๆเลย นะครับ ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมดูการตั้งค่าอื่นนิดนึง อันนี้จบเรื่องการปรับขนาดแล้วก็ปรับตำแหน่งนะครับ ดูอันอื่นมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นเอาเสียงเราเนี่ยเข้าไปในการ broadcast ด้วยไหมก็คือติ๊กถูกนะครับแล้วก็ เอาเสียง Party Chat เนี่ยเข้าไปในการ broadcast ด้วยไหมก็กดติ๊กถูกเข้าไปครับทั้งเสียงเราและเสียงเพื่อนจะเข้าไปอยู่ ในหน้าจอคนดูครับได้ยินหมดเลย นะครับอันนี้ Display Comment ผมไม่เอาไว้แล้วกันผมไม่ชอบ กลับมาดูที่ Camera Setting อีกทีนะครับ นี่คืออะไรเอ่ย Background อะไรอ่ะอ๋อ สังเกตที่รูปผมดิเห็นปะมันตัดเป็นวงกลมครับเป็นการ cut out ฮะ นี่ก็อะไรเป็น auto cut out ไหนดูจอใหญ่ดิ นี่ครับ อ๋อมันก็จะมี ก็ตัดขอบให้ฟุ้งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ ถือว่าโอเคนะแต่มันดูขี้เหร่ขี้เหร่ไงไม่รู้ เดี๋ยวลองเป็นวงกลมบ้าง เป็นวงกลม นี่เป็นวงกลมแล้วนะครับ มาลองดู เป็นยังไง วงกลมดูดีว่ะ มันไม่ใหญ่ไม่นั่นเกินไปด้วย เฟี้ยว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 วงกลมเฟี้ยวครับ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นบ้างครับ เป็นวงกลมไปแล้ว ก็จะมีอะไรอีก ก็เป็นการปรับเอฟเฟกต์นะครับ comic โอ้โหไม่ work ว่ะ Pixel โหหนัก ไม่ work แล้วครับ เอฟเฟกแนะนำว่าอย่าใช้นะ ไม่ work ไม่ work อันนี้ผม do not อะไรครับ do not change ไม่เปลี่ยนนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ข้างล่าง 3 อันนี้ก็จะเป็นพวกความสว่าง พวก contrast พวกความโปร่งใสนะครับ โปร่งใสยังไง อ๋อ เชี่ยโปร่งเป็นวิญญาณเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองใช้กันดูครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ วันนี้ก็ stop broadcast ไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม